สุดท้ายแล้ว พี่ไปแล้ว ม่อนม่อนฝากดูร้านด้วยนะ พ่อแม่ไปธุระ เดี๋ยวคงกลับ
ลงไปอาบข้างล่างเลยปะ ปวดขี้
เอ้าไอ้ม่อน นี่มึงยังอยู่อีกเหรอเนี่ย รออะไร
ทำไมเงียบเงี้ย ไปไหนกันหมดเนี่ย อ่า มึงก็แน่นะเนี่ย กล้าอยู่บ้านเขาอีก
ใช่พี่ โคตรแมนอะใจเด็ด ถ้าผมรู้ว่าพี่มันหลบอยู่บ้านแบบเนี้ยนะ ผมมาหาพี่ทุกวันเลย
นี่กินข้าวกันยังไงเนี่ย มีคนทำให้หรือว่าทำกินเองวะ มีฉันนะ วันเดียวก็แย่เนี่ย
ใช่พี่ ผมก็ว่าน่าจะอึดอัดตายเลย
กินนมไหม
โหพี่อิง เป็นแม่คนด้วยอ่ะ เจ๋งนะเนี่ย ไหนพี่อิงโชว์เสียงสักท่อนได้ปะอยากฟังนานแล้วอ่ะน่าน่าน่า
เงียบ จะไม่เห็นจะอยากรู้เลย เออ ว่าแต่7 เดือนเนี่ย
สองชาม
แกไม่ได้ออกไปไหนเลยเหรอ
ไม่กินสองชามเลย
ฮะ ว่าไง แล้วไปเดี๋ยวหมอไม่รอ
ไป
เฮ้ย มึงสองคนด้วย กลับไปเรียนได้แล้ว
เมิร์กไปเร็วลูกไป
เจอครับพี่ไปครับพี่
มาเร็ว
ไม่ไป
อีกงั้นพี่ฝากดูลูกแล้วกันไหมนะ นัดหมอไว้อะนะแป๊บเดียวนะ
โอ้ยชิปเวเลย เธอ เอาไอ้เมิร์กไปด้วยดิ เก็บของอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันก็กวนอีก
ไปเมิร์กลุกขึ้นข้างบนกัน
เฮ้ย เร็วๆหน่อยดิ ช้าจริงเลย
ล้างเองดิ เหมือนกับตา
เร็วๆดี
เจ๊ เจ๊ส้มตำหน่อยแล้ว
เมิร์กอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งนะ แต่ได้เดี๋ยวพาไปกินขนมเนาะ
เสร็จยัง ขี้ทีล้างตัวแบบเนี้ยจะไหวปะเนี่ย
โอ้โหเมื่อคืนผมฝันไง ฝัน มาเป็นเลขเลย
เอาไปดิ
ออกไปดิ ได้ไงวะอิงออกไปด้วยกันดิ
ไม่
ไป ออกไปด้วยกันเร็ว เฮ้ย งั้นเอางี้ไหม ก็ไม่ต้องออกไป อยู่แบบนี้แหละหรือไม่แอบขึ้นไปข้างบนเนี่ย เดี๋ยวเขาไม่เห็นใครเดี๋ยวเขาก็กลับไปเองอะ ตกลงตามนี้นะ ไปเร็วไป
เดี๋ยว แล้ว ถ้าเกิด มีคนอื่นเข้ามาแบบ มาขโมยของอะ ทำไง
เออว่ะ
เอางี้พอดี ฉันปวดหัวเดี๋ยวฉันพายเมอร์ขึ้นไปแล้วกัน ไปเมอร์
ปวดฉี่
เอา ไป เธอก็ไปบอกแล้วกันข้างนอกนะว่า ของหมดไม่ขายแล้วปิดร้าน
ตา
ขอบใจครับ 94 ตามนะตามนะ
จารย์เราวิชาสอนเป็นไงบ้าง
เฮ้ย ไล่ดีกว่า
การบ้านวิชาอาจารย์ลอกยัง
เอายังไงเนี่ยยังไง
ใส่ร้ายผมครับ
ล้างเหลือน้ำเปล่า โถ่ย
ออกไปช่วยข้างนอกก่อน
ไม่เอาอ่ะ คนเงินไปหมดอ่ะ ทำไมไม่ปิดร้านอ่ะ
นั่นอาจารย์ที่โรงเรียนเรา ความจำเสื่อมเหรอ เธอเป็นลูกรักของพวกเขานี่
แต่อิ่งท้องแล้วม่อน
ว่าแปลกตรงไหน
เธอเคยท้องโตแบบนี้หรือเปล่าล่ะ
เห็นแก่ตัวว่ะ
ฉันไม่ชอบคำนี้เลยว่ะ ฉันท้องโอเคป่ะ แล้ว ทำไมไม่ปิดร้านอ่ะ บอกไม่ขายไม่ขายง่ายๆก็จบอ่ะก็อยากโอนเก่งก่อนนี่ก็ให้เสร็จดิ
ไหนเธอลองไปไล่เองดิ ไม่กล้าใช่ปะล่ะ อ้าวแล้วเป็นอะไรของเธออ่ะ อิง
ไม่ต้องมาจับตัวฉัน
ละครอ่ะไม่ต้องอ่านมากก็ได้นะ ตัวพูดเข้า
เอาออกตอนนี้ทันไหมอะ
เฮ้ยเธอพูดว่าบ้านะ เธอไม่กลัวเหรอ ไหนเธอบอกว่าเธอกลัวเจ็บไง เด็กมันตัวโตแล้วเว้ยอิง
มันรู้ดีเลย ไหนว่าไม่เข้าใจไง
เอางี้ พอแล้วพอ เธอไปนั่งไป จะขึ้นไปข้างบนก็ไปเลย อยากไปไหนก็ไปเลยเถอะ ไม่ต้องช่วยฉันแล้วเดี๋ยวฉันทำเอง
เธอก็เห็นนะว่าฉันอ้วนอะฉันไม่เหมือนเดิมอะ ฉันท้องอะเธอก็รู้อะ ฉันอายุ17เองอะป.6 ฉันก็เรียนไม่จบอะ แถมยังทำพ่อแม่ฉันเสียใจอะวันๆฉันก็ต้องอยู่บนห้องแต่กับเธอ ไปไหนก็ไม่ได้ไปอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปดูหนังกับเพื่อนฉันก็ไม่ได้ไปอะ ฉันอยากจะไปประกวด AF อะ วันนี้ก็รับสมัครวันสุดท้ายแล้วด้วยอะ
เฮ้ยอิง เธอพูดอย่างนี้ไม่ถูกนะเว้ย เธอคิดว่าเธอเป็นคนเดียวเหรอ ฉันก็เป็นเหมือนกันเว้ย นักมวยเยาวชนฉันก็ไม่ได้ไป ต้องมานั่งหลบอยู่บ้านเธอนี่ไง ฉันเองก็คิดถึงพ่อแม่เหมือนกันนะเว้ย
กลับไปสิใครใช้ให้อยู่ล่ะ เธอไม่ได้ท้องแบบฉันเธอไม่ได้อ้วก
แล้วเธอใช้ฉันทำยังไง
เธอไม่เข้าใจหรอก
ให้ฉันท้องแทนเธอไหม ฉันทำได้นะ อีกอย่างนึงอ่ะ พ่อแม่เธออ่ะ เธอเองไม่ใช่เหรอที่ไม่คุยกับเขาอ่ะ
ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้วะ
เมิร์ก เมิร์กลูก เมิร์ก โอ้มา พ่อมาเร็วเร็ว โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้วเนาะ ผมเก่งไม่ร้องแล้วไปไปไปลูกไป
เธอเล่นดีว่ะ เจ๋งดี
เล่นเหรอเล่นเหรอเล่นเหรอเล่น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 
เฮ้ยโอ๊ย โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เจ็บ
ฉันไม่ได้เล่น ฉันถามแกจริงๆเหอะ นี่แกรักฉันอยากมาอยู่ด้วยกัน หรือว่าแค่รับผิดชอบให้มันจบๆไปวะ